อุ้ย
เบิ่ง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 
เดี๋ยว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 
โอ้ย เดี๋ยวได้มึง
เบิ่ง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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเรื่องเบิ่งข้างๆพี่น้อง พูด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 
เบิ่งพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง
เดี๋ยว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 
เบิ่ง
โอ้
ของแท้มันเป็นไงดินบ่
คือเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไปยังไปยัง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้นะครับ เกี่ยวหญ้าหำตะเหลียวเบิ่งสูตรรถ เกี่ยวหญ้าหำตะเหลียวมาลำนนเกี่ยวหญ้าหำตะเหลียวมื้อนี้สิมา
คือคือดับใช่ปะ
พาพี่น้องใส่เบ็ด ก่อนเดือน มื้อนี้สถิติเฮาเซาเก่าหลัง
เออเจ้าเก่าหลังครับ
เสียวจัก เอ้า เสียวจักครบเจ็ดร้อยโตก็พอแล้ว
เออรออยู่หรอ โอ้
วันนี้นะครับ
ถ้าสิกินเบิด
เบิ่งทงไฮทงหน้าครับผม
อืม
หน้าหมอลำนนเองประมาณ สองสามไร่นี่ละ
เออลองกำไรนี่
หอดหวยพุ่น
เออหอดหวย
จักสิใส่ได้ซ้ำไหนนะครับเบ็ดเท่าเก่าหลังกับ ต่อยก็โตกับสิพ่ออยู่ดอกป่านี่ ปลาหลายอยู่ปีนี้บ่ได้ใส่เบ็ดจักหลังพี่น้อง เอาก่อนอื่น เฮา หาขี่กระเดียนซะก่อน
หาขี่กระเดียนกัน
ใช่ล่ะ
จะเรียนไปใส่เบ็ด บรรยากาศยามแลงครับพอดี หาโมงหาโมงแลงกำลังค่ำครับ พอดีใส่เบ็ดครับตอนนี้จักหน่อยยามครับมัน โอ้ยกระเดียนไม่ตกไหนมันเรียนเลยพี่พี่หาเอ๊ะ โอ้ยครับกำลังเอาขี้กระเดียนไปใส่เบ็ดครับมันลงมาจะหาขี้กระเดียน กำลังครับกำลังครับ เมือง หน้าครับเขางามครับปีนี้ครับผลดีครับปีนี้เอาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันครับก่อนอื่นก่อนจะไปใส่เบ็ดบรรยากาศไก่ตีครับหลังบ้าน มีแต่ไก่ตีมีแต่ของแก่ ไก่ตีเกลือกินก็ไม่ได้กิน
เอาละ ไปไปทำนี่ซะก่อน
เอาจำจังไปเสียบเสียบน้ำ
เดี๋ยวน้ำท่า
ข้างน้ำ อ่ะไปครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพอดีใส่เบ็ด ไปครับไป บรรยากาศ
ใกล้ใจบอก
ไก่ตีครับไม่แต่ไก่ตีโอ้ยตัวงาม คือเจ้าของมันเนาะ ฮะอากาศยามแลงเสียงนกเสียง กา เสียงเขียด
เสียงคุกยาง
เสียงกบ นี่เบิดทุกเสียงครับบรรยากาศ
โอ้ ย ว่าเปลี่ยนอะไรเว้ย ถือไงขึ้นอุยุอาญะอยู่ยังไง
นี่ <laughs> ครับอ้าวครับ
เอาล้างแหลกแหกมัน
ครั้งแรกแข่งหวานครับมันนี้อ่ะ
ทุลักทุเลขนาด เบ็ดกะยาวยาว ไงดอก นี่
เอิ้นปลาเป็นบ่
บ่ล้างมัน
<laughs> เออสิว่า
จะเป็น จะเป็นยัง
นี่ครับหลังนี้ผ่านไปแล้วครับนี่ครับหลังนี้ ครับหลังนี้มันๆครับจักหน่อยยังไม่ยามครับบัดนี้ เก้า สิบหลังห้องแล้วสิบหลัง ว่างนี่สักกันไปครับมันยาวลงมาอยู่ อ๋อ มันไปใส่อยู่โอ้ยถือแล้วเอามา โอ้ยไหนๆมันมีปลาอยู่มันก็ยังดึงๆอยู่ตัวตัวดื้อโอ้ยตัวกันเลย นะครับหลังที่สอง ครับหลังที่สองผ่านไปครับหลังที่สองผ่านไป โอ้ท้องฟ้า งามเลยนี่ บรรยากาศงามแรง ครับหลังที่สาม คือออกได้ไปน้องเหมือนกัน อ๋อ อ๋อบ้านที่รุดเนาะ นะครับ หลังสามแล้วครับไปเลยครับไปเรื่อยๆเลย อืมท้องฟ้า นี่ครับเลย หลังต่อไป ไปอีกนะ หลังเป็นแปดนี่เกี่ยงนี่ไร หลังเดียวแล้ว ได้ครับเลยอ่าหลังต่อไปครับ เอ้า เป็นยังไง ไป ไม่ต้องไปยังไงบุญ นะครับบรรยากาศงามๆไป ใช่ อันบอก อ่าจัดไปครับ นะครับมันมันครับใส่อีสานเลยครับเลยปลาขังไว้ เสียดีๆดิปลอดไปไงมันหลุดดิ ไปครับต่อไปครับ บ่ขอปากปลาเลย หลังสุดท้ายครับ โอ้ย ยินแล้วมันถือว่าคือดังอยู่นั่น ไปต่อไปต่อหลังสุดท้ายครับสุดท้ายแฟนสวยมันจนมืดครับหลังสุดท้าย โอ้ยยังไง
เอาพี่น้อง ย่างลบมาบางหันจากน้องสาวัด หามันถือลบมาเบิ่งซะก่อน
ก่อนสิกลับเนาะ
ก่อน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 ใจมันตะเหลียวเว้ย แล้วบ่มีหมอแบดพี่น้อง
นะครับ
เหมือนเดิมโอ้โจดไว้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาครับหลังต่อไปมันนี้ครับ
ใจใส่ลืมบ่ได้ได้บัด
ยามยามตอนกลับครับจักหน่อยยังกลับมายามใหม่ ยามเสือบๆเบิ่งก่อนครับตอนนี้ อ่าครับหลังนี้
บ่ถือว่า
อืมทางนี้เป็นไง
คือเร็วคือเร็วไปคือเร็ว
ดินบ่ อุ้ยอุ้ย โอ้ยไปยังน่ะไปยัง
ปลาเข็งใหญ่
โอ้ยปลาเข็งใหญ่ว่ะ
บุ้
อุ้ยคือแม่ใหญ่เด้
ย อู้เบิ่งพี่น้อง อู้ เบิ่ง เหยียบซ้ำฝ่ามือเอา
โอ้
อู้ดึง
ปลาเข็งคือแม่ใหญ่เถอะเนาะ
ดึงมันปลาดุก นี่ ฝ่ามือเอา ว่างใส่ฝ่ามือเอา
อุ้ย
เห็นฝ่ามือบ่
อู้แม่ใหญ่ครับครับ นะครับ
เอา
มาแล้วครับมื้อนี้
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้ครับใส่เบ็ด พี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตผู้บ่าวไทบ้านผู้บ่าวอินดี้ ต่างๆนะครับใส่เบ็ดน้ำเฮากะเลี้ยวๆเสาแปดหลังหลังที่เสาเก่าใส่บ่ได้ ปลายเบ็ดมันหัก เอามาเลี้ยงเฮามาพอกันว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ถ้าติดตามตอนต่อไปครับ
ไปยามเบ็ดครับบ้านนี้ ได้เวลาแล้วครับ
โอเค
ไป
บายพี่น้อง หมอเม็ดพูดได้ดูว่าง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ
หุ่งบ่ล่ะ
นี่ครับ
เออหุ่งอยู่หุ่งอยู่
มา มาลุ้นกันครับมื้อนี้
คือเก่าบ่คือเก่าโอ้ยกดอะไรกดอยู่ กดเอาไปถึงสั่งเสียมันถือปะนี่ ไป บ่อยากบ่อยากนี่มากินซะ ให้นี่กันไรสิ ไป ต่อไปครับ ไปเก่งคือเก่าโอ้ยก็บ่ขึ้นแล้วเนี่ย มีแต่อยู่รถเท่านั้น นะครับไปเก่งไปเก่งหน่อยว่าเดี๋ยวมันถือปะคอคือสิบ่ถือหรอก คือจะแกะเอาละมัน เอาใส่ไหม เอาไปนี่ซะ ใส่เอาไปนี่แล้วบาด รอบแรกครับพี่น้อง โอ้นอกสิได้ไปพุ่น ยังไง โอ้ยมันก็แย่อยู่มันย้อนป่าตัวนี้มันย้อนคนตัวนี้ ต่อไปต่อไป มันตามตามเลยนะ นี่ไง คือเก่ามันกินคือเก่า มันยังมามันบ่คือแต่หาขี้กระเดียมเทียบอุ้ย จังหวะ
โอ้ย มันก็ข่างอยู่เทิงผมเบิ่ง
โอ้
โอ้ย
คือเฮ็ดแนวจั่งซี้
พี่น้องเอ้ย พี่ สูตรได้วะ อุ้ยมาละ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 อุ้ยเบิ่ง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 
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ยมาละมาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เบิ่ง
เบิ่ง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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง พุ่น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 
เบิ่งพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง
เดี๋ยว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 
เบิ่งของแท้ข่อยว่าแล้ว
โอ้ ย เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับพี่น้องเดี๋ยวไป
อีก ให้มันหยั่วอยู่ก่อน
เอ้า หมอลำเบ็ดงอ
ฮะ
มันแม่นอิหยังกินวะ
ไหน
ให้เพิ่นให้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่ง เจ้าว่าอันพี่น้องว่าปลาหยังกินเบ็ดผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งไกลๆ
เบ็ดจังงอ
โอ้ยจนใส่ตัวบ่ได้ได้แล้วนี่
อุ้ยก็ใส่บ่ได้ให้เบิ่งข้างข้าง
เอาเบิ่ง
เบิ่งข้างข้างหันอีก
ปลาที่กิน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยปลาใหญ่เด้นี่ปลาใหญ่เด้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังนั่นเบิ่งหลังนั่นพี่น้อง
เฮ็ดจังไดบัด
ว่าแม่นมันหลุดหรือบ่เงียบ
ก็สิ มีแต่ตวง
อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้ยมันก็ อุ้ยมันก็ปลาใหญ่กินได้
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ยังอยู่
มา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 
ไปยัง
มามา มาเบิ่งมาเบิ่งจังหวะนี้มาเบิ่งมาเบิ่ง
ปลาดุกข่อยว่าจะว่าปลาหยัง
บ่จัก
ข่อยว่าปลาดุก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขั้นเบ็ดเบิ่งขั้นเบ็ด ไปเจอได้เจอได้เจอ
เบิ่งเบิ่งอุ้ยเอาแมว
นั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแมว โอ้ย เกี่ยวหัก
เกือบหลุดโอ้ย หากินสิน
เฮ้ยปลาสวาย
ปล่อยวะ
หึ
ปลายังนี่
ปลาสวาย
ปล่อยที่ไหน
โอ้ยเอาโลดแล้ว
บ่ เอาโหลดบ่มันใหญ่ซ้ำนี่ถึงบ่
ปีหนึ่งอะเด้นี่
บ่
มันได้เท่านี้ละ
โอ้ ย อุ้ยยานมันหลุด เบิ่งพี่น้องอุ้ย คุณ
นี่ ปลา
อุ้ย
ปลากระแยงไง
อุ้ยเกือบหลุดเลยหอยตาเลย
ปลากระแยงไง
ปลากระแยงไงปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
อันนี้อ่อนครับ
ทอดกรอบๆเนาะ
นี่เอาเลย
กินเบิดหัว อุ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าปลาขังไว้ มันจะไปใส่รอด
แต่ว่าเงียงเลย
มามา
เงียงคมขนาดนี้
หอยเงี้ยงคือแหลมเถอะวะ
มันจะเป็นปลา ปลาสวายบ่แต่ว่ามันหันบ่ใหญ่ มาตึกตอนก่อนนั่น เข้าเลี้ยวนั่นว่างน้ำลายนั่นก็ซ้ำนี่เด้
ปลานี่บ่จักกินเบ็ดงอหัน
ผู้ย่านแม่นอยู่
อืมพี่น้องทำไมกินอันนั้นดีเถอะวะ
แต่ว่ามันก็คือปลาสวายอยู่เนาะแต่ว่ามันหันน้อย
เอาเบ็ดออกก่อนพี่น้องอุ้ยได้แล้วได้แล้ว พี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
อืม ไม่ไม่เลย
นี่แหละปลาน้องสา
เตรียม เตรียมที่ตัวไหนวะเฮา
จักตัว
เดี๋ยวใส่ไป
งอไปงอพอพอไปยังจะมาหันจะงอ อุ้ยคืออะไร สอมาเตะเตะใส่มาใส่พี่น้อง ไม่ใช่ของเก่าของเก่าเออใส่ลูกใส่ลูกที่ว่าจักว่างูข้าอยู่ว่า มันเด็ดอยู่ ใส่เสียบเล็กๆเห็นมาหันเสียบฮะแกะเลย แกะมาอุ้ยเจ้าเจ้าไปไหนดูมันมือ
ถือบักหอย
โอ
โอ้
้
ยเบิ่งเนี่ย
ข้าวหมานพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยถือ
โอ้ยถือกี่ลีดีได้ยังนี่ ถือ โอ้ย
อุ้ย
ถือข้างๆนี่นี่นี่ได้ยัง
แต่บักหอยยังถือเบ็ดพี่น้องเอ้ย
พี่พี่พี่
โอ้ย
เขาบ่ได้ใส่นี่เขาใส่ข้างหน้า
เดี๋ยวใส่นี่
นี่บ่
เดี๋ยวนี่เออ
ไป
เอ้านี่เด้นี่เบ็ด
นี่โอ้
บุ้ย คือเป็นจังซี่
อุ้ย เบ็ดหัก
โอ้ย ข่อยยังว่าเบ็ดขาด
เอาหมอลำเบ็ดหัก อุ้ยเบ็ดขาดพร้อม
เทิงขาดเทิงหักติ
เออถึงขาดถึงหัก
ข่อยใส่ตรงได้ยี่นี่ข่อยยังว่ามันคือเป็นแนวนี้ยังวะ
นี่บ่ นี่เด้เบ็ดก็หักพร้อม มึงดีบ่แม่นว่าเว้าเอาเนาะ
ดึงมา
เอ้า ปลาหยังวะ
บ่ปลาปลาดุกกับบ่บ่ปลาดุกกับปลาอันนี่ปลาสวายนี่
อุ้ย
ข่อยยังว่ามันเป็นตาหักข่อยยังว่าเบ็ดเจ้าน่ะ
เบ็ดหัก
<laughs>
หัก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 
หักนี่เลย
หักแล้วก็ขาดพร้อมนะ
เบิ่ง
อุ้ย
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไป ใช่ล่ะ
เบ็ดก็หายไปเลย
เบิ่ง ไป
เอา
เอาไปนำ เจ้าเหี่ยวถิ่มบ่
อุ้ย เดี๋ยวไว้ยัง อุ้ย
<laughs> เอาถิ่มนี่ซั่น
มันมีหมากเด็ดซ้ำมันมีเด็ดที่ไหนล่ะปลาเรานี่ เอาลงมาใส่เอาหลังลงมาใส่ ตั้งนี่บ่ได้เกิดบ่ เออได้เกิดอยู่แต่ว่ามันบ่ถือเอาเดี๋ยวเอา ข่อยว่ามันมีรุ่นว่ามีรุ่นเท่า ห่วย ว่าหันได้เกียบพัก ตั้งนี่ บ่จริงละมั้งวะ เออเอามาอีดอกข่อยยังไปได้ตรงๆเอาลงอีกเอาลงอีกเออเออมันจังบ่ได้ดึงหัก ใส่จนหักไปอุ้ย งอหนึ่งงอหนึ่งขาดหนึ่ง โอ้ย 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 เขามาใกล้ๆเห็นปลาเดียวขึ้นมาขึ้นมาใส่กันเลยทำกันปลาเดียวกันเบิดแห้งดีเลย โอ้ยเงียบไปนะปลามันก็เป็นนิ่งๆวะปลามันเกี่ยงที่อุ้ยมาเดี๋ยวก่อนเด้อมาถึงด่านถึงเหรียญเด้อก่อนเด้อ กัดมือห้าสิบ กำยังครับอุ้ยยังก็มาหมดเลยอุ้ยยังยัง อุ้ยหลุดแล้ว อุ้ยหมดแล้ว คู่หนึ่งใส่กันเลยถอดดีได้เลยเฮ้ยถอดกับกรอบที่เด็ดแล้ว อุ้ยวานมาถือที่ดึงเงียบๆเนาะดึงมันแห้งวะว่าเนี่ยไปเห็นขาวๆอย่างนี้บอกหอยเปล่าวะหอยบ่จริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเช็คหน่อยใช่ไหมบ่ถึงก็
เอาครับพี่น้อง รอบสุดท้าย มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
ตั้งนี่เดียว ฮึบบ่ไก่ ซึ่งอยากเป็นสิ่งเนาะ ใส่ใส่ เอาอยู่คือเก่า เออ ฮึฮึ พอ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 เออเออเออวานบ่ถืออะไรกัน เออ พอน้อย อืม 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 เหนียวไว้โอ้ยปวดมือเดียวเลย อะไรเนาะ สีลำบากเนี่ย ไอ้คนกินเขาอยู่ก็เลยมาพอดี อืม มีจีรีไว้ตัว เออเกี่ยงดีเลย ใช่หนอ เราใส่ฟังฟังไหนวะ ไม่ไม่ข้างหน้าบน นี่เลยคันโยกโยกอยู่นี่เห็นบ่ นี่ดินี่พี่น้องเบิ่ง นี่นี่นี่ อืม ไปนะก็คอหน่อยคือเก่า ใจเย็นใจเย็น นี่สิ โอ้ โอ้ยน้อยกันน้อยบด
ผลงานพี่น้อง เอ๊ะ อิหยังก็ปลาอิหยังก่อนนี่ ปลาเพิ่นว่าปลาเปาะ ตอนซื้อมาว่าปลา อัน ปลาสวาย สองปีแล้วใหญ่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยปลาสวาย อิหยังคมคม สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับ กู้เบ็ด บรรยากาศยามเช้าๆหากู้เบ็ดโอ้ย มันบ่ค่อยกินอยู่นำไร่นา อุ้ยอุ้ย ว่าบ่ค่อยกินก็ได้ บ่ค่อยใหญ่พี่น้องบ่ค่อยใหญ่ นี่ ของแท้ เกือบส่ำแขน ถูกเสย บ่อนเบ็ดหรือว่าบ่อน กบ โอ้ยถูกอยู่ถูกอยู่พี่น้อง ถูกอยู่ ปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว เดียวเดียว เดียวเดียว
นี่ มันเกาะจังได๋ อย่าดีเด้มีถุงมือ อ๋อนี่เด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย หนึ่งแต้ม นี่โอ้ย ใส่สำคัญพี่น้อง เยอะ นี่จะดียังครับ บ่ ตั้งปลามาเบ็ดแต่ ตั้งปกติ มาดีมาดำ เหี่ยวเหี่ยวไปดิเธอจะเหี่ยวเธอจะมาปกติกัน มา ปลาเก่าจะปลาอีหยัง เบิ่งพี่น้องบอกแค่ไปหู ปลาอีหยัง โอ้ยหลังนี่คือ คือจมอยู่แนวสิ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยหามเลย ไปกอกับหาไป อุ้ย โอ้ยหมาเบ็ดอ่อนไหลเลย ถือไป เด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ย ตายยังละ อะไรได้พี่น้อง เบิดครับเรียบร้อย ภารกิจ กูเบ็ดยามเช้า
เอาครับพี่น้อง นี่ผลงาน ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาคอใหญ่ใหญ่สุดแล้วในนี่ <laughs> แล้วก็ปลาอันนี้สองตัว ปลาเค็งใหญ่ตัวหนึ่งครับผม กู้เบ็ดยามมื้อเช้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับผม